ถ้าคุณกำลังมองหา Civic ตัวท็อปแต่ไม่อยากจ่ายราคาป้ายแดงเกือบล้านนะฮะคันนี้ถือว่าคุ้มมากครับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 สีบรอนซ์เงินไมล์แค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น รถหมดสัญญาเช่าดูแลเข้าศูนย์ Honda ครบทุกระยะเลยนะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ปี 2025 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ราคา 589,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูรอบคันนะครับ ตั้งแต่ภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับ สภาพรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพ ใครที่กำลังมองหา Civic อยู่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนตัดสินใจนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานครับ ขับดีดูแพงนั่งสบายครับ แต่ว่าไม่อยากจ่ายราคาป้ายแดงเกือบล้านนะ คลิปนี้ควรดูให้จบนะครับ เพราะว่าคันที่ผมยืนอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือ Honda Civic FC ตัว 1.8 EL เป็นตัวท็อปสุดปี 2020 ของเครื่องยนต์ 1,800 cc นะครับผม เป็นสีบรอนซ์เงินสีนี้ดูแลรักษาง่ายเพียง ไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ รถบริษัทที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับ เช็คศูนย์เนี่ย Honda ครบทุกระยะด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเข้าศูนย์มาตอนประมาณ 62,000 กิโลเมตรที่ผ่านมานี่เองนะครับ ราคาคันนี้ 589,000 บาทครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 10,000 บาท 84 งวดนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับปรึกษาเรื่องรายละเอียดไฟแนนซ์ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเดินดูรอบคันก่อนนะครับ ตั้งแต่หน้ารถภายในนะห้องเครื่องจนถึงท้ายรถนะให้เห็นว่าสภาพรถเนี่ยเข้าใหม่เป็นยังไง ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพ ให้ดูกันแบบจริงๆนะฮะเอาแบบชัดๆไปเลยนะครับผมนะมาเริ่มดูกันที่ตัวรถด้านหน้าก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ตัว FC เนี่ยของเขาจะเป็นแนวสปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมกระจังหน้าดีไซน์แบบโครเมียม หนาๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันนี่ครับสภาพโคมไฟสวย นะฮะด้านหน้าจะมีรอยคราบสกปรกแล้วก็ริ้วรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเดี๋ยวมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทีหนึ่งด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้ครบแล้ว ตรงนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะเดี๋ยวเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะฮะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็จริงใจแน่นอนครับไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับดูด้านหน้าฝั่งนี้ก็โดยรวมสภาพสวยนะครับ ตัวไฟหน้านะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะสภาพใสสวยทั้งสองฝั่ง นะรถบริษัทที่หมดสัญญาเช่ามาประวัติเข้าศูนย์ครบทุกระยะดูแลดีครับ สภาพสีรอบคันนะฮะก็ถือว่ายังสวยอยู่ใช้งานจริงนะครับก็มี ร่องรอยเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีรอยการชนหนักนะฮะโครงสร้างเดิมแน่นอนครับรับประกันให้เลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับอันนี้เป็นแค่รอยคราบสกปรกเท่านั้นนะครับส่วนกระจก part เดิมด้านหน้ายังเป็น part โรงงานครับ Honda ปั๊มโลโก้ชัดเจนแบบนี้กระจกเดิมไม่มีการเปลี่ยน สำหรับป้ายภาษีก็หมดปี 69 เดือนธันวาคมเลยนะครับผมนะฮะยาวๆเลยนะครับ ด้านข้างตัวรถก็จะดูยาวดูพรีเมียมครับนะฮะล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานเป็น ลักษณะเป็นงานรมดำนะฮะขอบ 16 นิ้ว นี่ฮะสภาพสวยงามไม่มีรอยเบียดใดๆมานะครับ ยางได้เป็นยางดันลอปนะปี 2025 ซะด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นยางต้นปี 2025 เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับสภาพดอกยางยังเต็มอยู่เลยนะครับเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของเส้นสายด้านข้างนะฮะเหลี่ยมสันทุกอย่างยังคมสวยชัดครับ ไม่ได้มีรอยซ่อมไม่ได้มีรอยกลับสีมานะฮะกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยครับผมนะฮะกระจกสวยๆเลยนะครับมือจับประตู เป็นแบบโครเมียมกุญแจ Smart Entry ครับก็ถือว่าไม่ได้มีรอยลอกหรือว่ารอยถลอกมานะครับ มาดูในส่วนของภายในนะฮะ ประตูเนี่ยเปิดปิดยังแน่นอยู่เลยนะครับผมเปิดปิดแล้วก็สัมผัสดูนะฮะค่อนข้างแน่นอุปกรณ์วัสดุค่อนข้างดีนะสำหรับตัว Honda นะครับผม สำหรับด้านในตัวรถนะครับภายในตัวเนี้ยเป็นรุ่น EL ตัวท็อปสุดนะฮะก็ได้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานปรับไฟฟ้านะนี่นะฮะได้ปรับไฟฟ้า ดูเบาะสภาพสวยนะทั้งเบาะคนขับเบาะผู้โดยสาร นะฮะสภาพสวยงามครับ เบาะไม่มีช้ำไม่มีโทรมเลยนะครับภายในก็ถือว่าสวยเลยนี่ขนาดยังไม่ได้สปาหรือว่า เก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับดูสภาพสวยงามนะฮะ push start อยู่ขวามือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction หนังสวยนะครับมีระบบ cruise control Honda Lane Watch มีให้นะครับ รับสายวางสายปรับระบบเครื่องเสียงได้เลยนะครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องหน่อยดีกว่า เนี่ยครับเครื่องยนต์สตาร์ทนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับกราฟิกสวยมากนะครับก็ดีไซน์สปอร์ต มาอยู่ที่ 70,000 โลครับ แล้วก็นี่คือประวัติการเข้าศูนย์ครับเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเนี่ย 62,000 กิโลเมตรที่ผ่านมานี่เอง นะฮะก็ประวัติอยู่ครบเลยนะฮะเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับ คันนี้ไม่ใช่รถบ้านนะขออนุญาตแจ้งมาก่อนแต่ว่าข้อดีคือเข้าศูนย์ตลอดครบทุกระยะเลยนะครับ นะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยเลยนะ เป็นหนังอย่างดี นะฮะได้จอกลาง touch screen นะฮะปรับเป็นกล้องถอยได้แล้วก็มาพร้อมกับ Honda Lane Watch นะครับนี่เปิดให้ดู นะครับ นี่ Honda Lane Watch Air Auto Digital นะครับ นะฮะปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่วางของเล็กน้อยกุญแจหน้าตาแบบนี้ เกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์สวยนะฮะนี่ครับ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบเลย Econ Mode นะครับ ที่วางแก้ว ตรงนี้สามารถดึงได้นะครับ อ่ะยังไงอ่ะ เปิดยังไงเอ่ย นะฮะ ไม่แน่ใจว่าดึงยังไงต้องขออภัยด้วยขออนุญาตข้ามช็อตนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะ เนี่ยดูได้เลยครับฟอนต์เดิมโรงงานนะ แห้งๆสวยๆมาแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลย กระจกเป็นไฟฟ้าเป็นออโต้ให้2บานคู่หน้านะ ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยแผงประตูเดิมสภาพสวย เป็นงานสีดำล้วนที่วางแขนใช้วัสดุหนังบุนุ่ม นะฮะมาร์คแต้มสีโรงงานอยู่ครบซีลประตูเดิมโรงงาน สีเดิมไม่มีเยอะไม่มีสาดสีสติกเกอร์เดิมโรงงานครับ น็อตประตูยังคมยังสวยครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับครับนะฮะ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ นะฮะใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะอยากให้ชมคลิปนี้ให้จบจะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเหมือนที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ นี่คือสภาพแรกรับที่รถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะนำไปเก็บงานปรับสภาพสปาให้ทีนึงนะครับ เบาะด้านหลังสภาพสวยถ้าไม่ผ่านการใช้งานครับ นะฮะดูสภาพเบาะสวยงามครับ อาจจะมีรอยยับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสปาเพิ่มเติมให้อีกทีนึงที่วางแขนวางแก้วน้ำได้ นะครับพรมนะพร้อมใช้งานครับ ซอกประตูน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบฟอนต์ทุกอย่างคมๆสวยๆ แผงประตูด้านหน้าด้านหลังฝั่งขวาสภาพสวยเรียบร้อยดีครับ มาร์กแต้มสีตามจุดหัวน็อตยังคมยังสวยไม่มีรอยครูดหรือว่ารอยแกะไขรอยแกะซ่อมออกไปนะครับ ถัดมามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะจะได้ไฟท้ายเป็นแบบทรง C shape นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Civic FC เลยนะครับผมนะฮะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดครับกล้องถอยมีให้มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีรอยแกะซ่อมแกะทำสีมา โคมไฟด้านหลังนะฮะสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่งเลย กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED อยู่ตรงนี้ นะฮะกระจกยังเป็น part เดิมโรงงานปั๊มโลโก้ Honda ชัดเจน รถไม่ได้อุบัติเหตุหรือว่าไปเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนครับนะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดนะ ได้มาดูรถตัวจริงก่อนนำไปปรับสภาพนะเห็นแบบข้อมูลชัดเจนก่อนจะเก็บงานแบบตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากซื้อรถกับคนที่ รีวิวตรงไปตรงมาแบบผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการติดต่อหาผมโดยตรงนะนี่ครับล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะ ถัดมาครับในส่วนของตัว น็อตฝาท้ายนะฮะนี่ครับดูได้เลยไม่มีรอยแกะรอยครูด หัวน็อตยังคมยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ ใครที่รอตัว EL นะเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ 1,800 cc อยู่นะครับ 589,000 บาทเท่านั้นเป็นสีบรอนซ์เงินสีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับสำหรับตัว Civic นะฮะ ผมว่าตัวสีนี้บวกกับตัว ลุคของตัวรถเนี่ยก็ทำให้ตัวรถเนี่ยคือมันดูไม่แก่ด้วยแล้วก็ดูภูมิฐานด้วยเพราะว่าด้วยความที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับตัว Civic นะก็เน้น แบบว่าดูสปอร์ตดูภูมิฐานนะสำหรับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 10,000 บาทนะครับ ใครต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบนะ ครับซอกเดิมๆนะครับผมนะฮะขอรายได้สัก 20,000 บาทนะครับ แห้งๆสวยๆมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบ นะมีเครดิตไม่มีเครดิตสามารถติดต่อปรึกษาได้เลยนะครับยินดีคำปรึกษานะครับ มือจับประตูโครเมียมกุญแจ Smart Entry นะครับทั้งสองฝั่งเลย แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีครับสภาพตัวรถก็ไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะครับ พวกจุดสปอร์ตเบนอาร์ตนะฮะที่เป็นโครงสร้างตัวรถนะฮะก็ไม่มีการทำการซ่อมมานะฮะด้านแก้มน็อตไม่มีรอยถูกแกะถูกขยับ mark แต้มสีโรงงานอยู่ครบ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่ตัวแผ่นเพจตัวรถเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ให้เห็นสภาพแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาก่อนที่จะนำไปปรับสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ถัดมามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะเป็นเบนซินขนาด 1.8 ลิตรจุดเด่นคือดูทนดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกครับเหมาะมากครับสำหรับคนที่ไม่อยากกังวลพวกระบบซับซ้อนต่างๆนะฮะเครื่องเดิมเงียบนะฮะไม่มีเสียงผิดปกติแล้วก็อย่างที่บอกไปประวัติเข้าศูนย์อยู่ครบเลยนะครับ พวกโครงสร้างเดิมๆน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยแกะรอยขยับออกไปนะครับฝากระโปรงตามรูระบายความร้อนก็ยังคมยังสวยนะฮะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวจากรอยการโดนกระแทกสติกเกอร์ต่างๆนะรวมถึงสติกเกอร์มก.เดิมโรงงานอยู่ครบๆนะฮะซอกเดิมๆนะให้เห็นแบบสภาพแบบชัดเจนนะฮะอาจจะมีร่องรอยฝุ่นร่องรอยสิ่งสกปรกไปบ้างนะแต่ว่าอยากให้ดูแบบชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะฮะตอนที่รถที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆนะครับผม สรุปจุดเด่นของรถคันนี้นะครับได้เป็น Civic FC ตัว 1.8 EL ตัวท็อปนะฮะของเครื่องยนต์ 1,800 cc รถปี 2020 ไมล์น้อยแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นรถบริษัทที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับมีการเช็คศูนย์ทุกระยะเลยเครื่อง 1.8 นะทนดูแลรักษาง่ายราคา 589,000 บาทครับประหยัดจากป้ายแดงเนี่ยก็ไปประมาณน่าจะประมาณเกือบ 400,000 ได้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ก็เหมาะกับคนที่ทำงานนะครับผมอายุสัก 25-45 เนี่ยได้อยู่นะครับคนที่อยากได้รถขับดีภาพลักษณ์ดีนะใช้งานทุกวันขับทางไกลบ่อยนะไม่อยากเสี่ยงกับการที่เป็นรถซ่อมที่ต้องจุกจิกนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้ก็สภาพดีมากครับงบไม่ถึงป้ายแดงแต่ว่าตอบโจทย์มากในราคาที่ย่อมเยานะครับสรุปนะครับ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 ไมล์ 70,000 ราคา 589,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทถ้าสนใจนะฮะทักปรึกษาบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับยินดีดูแลเรื่องไฟแนนซ์ทุกอาชีพหรือเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ